นี่ครับพี่น้องครับนี่บุ้ยบรรยากาศดีครับครับผมนี่บรรยากาศแรงๆแดดลมล่มตกนะครับผมนี่เนาะเสียงกบเสียงเขียดนกหนูปูปีกของเฮานะครับผมนี่ กับบรรยากาศของข้าวงามๆแบบนี้ครับผมนี่เป็นสายพันธุ์ข้าวที่กำลังมาแรงที่สุดในขณะนี้ครับพี่น้องครับนี่บุ้ยเป็นตะสอนให้ครับผมนี่เนาะเป็นก้อนเป็นก้อนเลยทีเดียวนะครับผมนี่ครับพี่น้องครับนี่ปาดมีแต่ห่วงอ่อยต่อยครับพี่น้องครับ สำหรับสายพันธุ์นี้มีชื่อว่าห้าสี่ห้าหนึ่งครับผม ครับสวัสดีครับพี่น้องพ้องไปที่เคารพรักครับผมหนุ่มขวัญชัยหัวใจเกษตรครับผมจากช่อง YouTube Facebook Fanpage นะครับแล้วก็ TikTok ครับผมที่มีชื่อช่องว่า แฮปปี้ การเกษตร Channel ครับพี่น้องครับ เรายังคงยืนยันยืนหยัดนะครับแล้วก็ยืนหนึ่งครับเรื่องของการทำนาต้องแฮปปี้ การเกษตร Channel ครับพี่น้องครับผมนี่เนาะเอาครับพี่น้องครับสำหรับวันนี้ครับเฮาสิมาเว้าจากันนะครับ กับข้าวอีกหนึ่งสายพันธุ์ที่กำลังมาแรงที่สุดในขณะนี้นะครับผมนี่เนาะสิทำการเพาะปลูกนะครับอยู่ที่โคกหนองนาทามมะค่ามหาสารคามยังที่ได้เกินน้ำนะครับให้พี่น้องป้องไปได้รับทราบกันแล้วนะครับผมซึ่งตอนนี้กับเวลากับประมาณหกโมงแรงแล้วครับพี่น้องครับนี่เนาะ ก่อนเฮาสิบ่ได้เห็นต้นเขาเห็นห่วงเขาชัดๆนะครับผมนี่เฮาไปเบิ่งกันได้เลยครับผมเอาครับพี่น้องครับนี่เฮาเริ่มจากแก่ให้หน้าเทิงนี่ครับผมนี่เนาะ เว้าไปน้ำคุยกันไปน้ำให้พี่น้องป้องไปนะครับได้เบิ่งต้นเขาไปน้ำ ได้เบิ่งใบธงไปน้ำได้เบิ่งห่วงเขาไปน้ำครับพี่น้องครับนี่เนาะ ที่พ่อแม่พี่น้องป้องไปเห็นกันอยู่นี่ครับพี่น้องครับนี่เนาะ ก็คือข้าวอีกหนึ่งสายพันธุ์นะครับซึ่งเป็นข้าวเจ้าพื้นนุ่มนะครับ ที่กำลังมาแรงที่สุดนะครับอีกหนึ่งสายพันธุ์นะครับผมนี่เนาะ เบิ้งเบิ้งครับพี่น้องครับนี่เนาะ นั่นก็คือสายพันธุ์ข้าวที่มีชื่อว่า ห้าสี่ห้าหนึ่งครับผมนี่ครับพี่น้องครับนี่ ปาดเบิ้งในห่วง เอามือเศร้าเข้าไปนะครับนี่ครับพี่น้องครับนี่ให้พี่น้องป้องไปได้เบิ้งกันนะครับ ลักษณะของเมล็ดลักษณะของรวงครับพี่น้องครับนี่ นี่ครับพี่น้องครับนี่เบิ้งกันชัดๆนะครับลักษณะของเมล็ดลักษณะของรวงข้าวครับผมนี่เนาะ นี่นะครับเอาเพิ่มเติมว่าจะให้พี่น้องป้องไปได้รับฟังกันนะครับ สำหรับข้าวสายพันธุ์นี้นะครับมีชื่อว่าห้าสี่ห้าหนึ่งครับพี่น้องครับ ส่วนหลายนี่เพิ่นทำการเพาะปลูกนะครับ อยู่แถวทางภาคกลางแล้วก็ทางภาคเหนือครับผมนี่เนาะ ทางภาคอีสานเฮานี่บ่ท่านนี่มีผู้ใดใส่แพร่หลายเพราะบันไดเนาะ แล้วก็ที่นี่นะครับผมแฮปปี้การเกษตรนะครับก็เลยได้พันมาจากพี่น้องปองปายนะครับทางชัยนาทครับพี่น้องครับนี่ เบิ่งเนี่ยเบิ่งจุ่มนี่นะโอ้ยเบิ่งเนี่ยห่วง ได้พันธุ์มาจากเพิ่นครับผม ประมาณสามกระสอบนะครับ ในพื้นที่สามไร่พอดีครับพี่น้องครับนี่เนาะ นี่นะครับผม ก็เลยเอามาใส่เป็นปีแรกครับอืมได้ผลเกินคาดครับพี่น้องครับนี่เนาะ ผลปรากฏว่าเป็นข้าวที่แตกกอได้ดีนะครับผม แล้วก็ลำต้นแข็งแรงครับ ความสูงนี่ก็ประมาณ อ่าแปดสิบเก้าสิบเซนนะครับบ่ฮอดเมตรครับพี่น้องครับนี่เนาะ นี่ลักษณะของเมล็ดย่างไปเรื่อยๆครับพี่น้องครับนี่ นี่ย่างไปเรื่อยนะครับผมซึ่งความสูงนะครับประมาณ แปดสิบเก้าสิบ เซนนะครับก็เลยเฮ็ดให้ต้นเขานี่ เห็นบ่ครับนี่ บ่ล่มแม้แต่ต้นเดียวครับพี่น้องครับนี่อาดเบิ่งไง บวกกับการที่นี่ครับโคกหนองนาทามมะค่ามหาสารคามนี่ มีการบริหารจัดการหญ้านะครับผมแล้วก็มีการบริหารจัดการเรื่องน้ำนะครับผมนี่ ให้มีความเหมาะสมนะครับ ดังนั้นการเจริญเติบโตของข้าวสายพันธุ์นี้นะครับ ในฤดูกาลนาปี แต่ว่าใช้ข้าวนาปังนะครับผมที่มีชื่อสายพันธุ์ว่า ห้าสี่ห้าหนึ่ง นะครับมา ทำการใส่นะครับทำการเพาะปลูกนะครับ อยู่ในพื้นที่นี้นะครับ ก็เลยงามนะครับ ผมพี่น้องครับนี่เนาะ นี่ให้พี่น้องป้องไปได้เบิ่งกันครับ เป็นก้อนเป็นก้อนอยู่นี่โอ้ยเป็นตะสอนให้เนาะ และนอกจากนั้นนะครับข้าวสายพันธุ์นี้นะครับ เป็นข้าวที่ ต้านทานต่อโรคครับผมบ่มีโรควิภัยครับผมนี่เนาะ และนอกจากนั้นนะครับมีพ่อแม่พี่น้องป้องไปหลายๆท่านนะครับ ได้สอบถามมาว่า หนุ่มขวัญชัยสำหรับข้าวสายพันธุ์นี้มีอายุการเก็บเกี่ยวเท่าไหร่เนาะว่าสันว่า สำหรับข้าวสายพันธุ์นี้นะครับ มีอายุการเก็บเกี่ยวเพียง ประมาณ เก้าสิบ วันนะครับ หรือว่า สาม เดือนเท่านั้นนะครับ ผมนี่เนาะ นี่ซึ่งตอนนี้นะครับมีอายุประมาณ แปดสิบห้า มื้อครับพี่น้องครับนี่ ผลปรากฏว่านี่ครับเหลืองแล้วครับ ผมพี่น้องครับนี่เนาะ ถ้าไม่มีอะไรเกิดขึ้นนะครับ ก็อีกประมาณไม่เกินหนึ่งสัปดาห์นะครับ ก็คงจะได้เกี่ยวกันนะครับ สำหรับข้าวสายพันธุ์นี้ครับพี่น้องครับนี่ซึ่งมีป้ายไว้นี่ครับผมแปลงทดลองนะครับของแฮปปี้การเกษตรที่มีชื่อสายพันธุ์ว่า ข้าวเจ้านาปังห้าสี่ห้าหนึ่งครับผม เอาท้ายสุดฝากพี่ฝากน้องกันแล้วกันนะครับสำหรับท่านใด ที่อยากที่จะได้ข้าวสายพันธุ์นี้นะครับผมไปทำการเพาะปลูก อยู่ในพื้นที่ของท่านนะครับบ่ว่าสิเป็นหน้าปังในรอบที่สามนะครับสำหรับช่วงนี้นะครับ รวมไปถึงนะครับนาปังในรอบแรกนะครับ อีกประมาณเดือนสองเดือนนี้นะครับ ซื้อเอาไปไว้ครับพี่น้องครับนี่เนาะซึ่ง หนุ่มขวัญชัยหัวใจเกษตรนะครับพ่อสิมีแบ่งปันให้กับพี่กับน้องนะครับสามหมายเลขโทรศัพท์ครับศูนย์ แปด เก้า เก้า สี่ สอง แปด หก แปด สี่ครับผม ศูนย์ เก้า สอง ห้า หนึ่ง หก สี่ สอง ห้า สองนะครับแล้วก็ศูนย์ หก ห้า ศูนย์ สี่ เก้า ห้า เก้า เก้า เก้านะครับ สำหรับข้าวสายพันธุ์ที่มีชื่อว่า ห้าสี่ห้าหนึ่ง ครับผมนี่เนาะ เอาฝากพี่ฝากน้องกันแล้วกันนะครับผม เอาครับสำหรับมื้อนี้ครับหนุ่มขวัญชัยหัวใจเกษตรนะครับอ่ากะข้องสีอำลาผ้าจากพี่น้องปองไปไปเพียงเท่านี้ครับผม เพราะว่าตอนนี้ก็ค่ำแล้วครับพี่น้องครับเบิ้งเนี่ยตะเว้นสิตกดินแล้วเนาะสำหรับสายพันธุ์ต่อไปนะครับ ที่เราจะพูดถึงนะครับที่อยู่ข้างๆกันนี้นะครับ โปรดติดตามตอนต่อไปนะครับสำหรับสายพันธุ์นี้มีชื่อว่า หอมพวงหรือว่าจัสมินเบอร์ยี่สิบครับผม โปรดติดตามตอนต่อไปนะครับ